สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ นี่คือต้นกระถินนะครับที่ FC นะครับญาติธรรมเพื่อนเพื่อนนะครับ ได้โอนเงินมาทำบุญกระถินด้วยนะครับ แล้วก็มีโอนมาต่อยอดอีก 500 บาทนะครับ พี่สาวทิพย์ราชยานี่ก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับผม คุณทิพย์ราชยานะครับ มาดามเปิ้ลเว่นนะครับ เข้ามารับชมติดตามได้นะครับ รับชมผลงานของพี่ ทิพย์ราชยานะครับ ในชยานะครับ มาดามเปิ้ลเว่นนะครับผม เงินจำนวน 500 บาทนี้นะครับ เป็นเงินของคุณทิพย์ราชยานะครับผมวอตัน กับคุณทิโมธีวอตันนะครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับท่านผู้ชม ครับสาธุสาธุนะครับ วันที่ 14นะครับนี้แล้วเนาะเราก็จะเดินทางไปพระนครศรีอยุธยานะครับ วัดเกาะเลิ่งนะครับ บางปะหันนะครับ ครับผมแล้วก็มีของน้องจันทรัตน์นะครับ งามสง่านะครับผมหรือน้องรัตน์นะครับ ผักหลังห้องชวนกันปลูกนะครับ เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ โอนมา 200 บาทนะครับ อนุโมทนาด้วยนะครับ ครับสาธุสาธุร่วมกันนะครับท่านผู้ชม เพียงท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับ น้องๆนะครับ ร่วมอนุโมทนาร่วมกันก็ได้บุญได้กุศลนะครับ ด้วยกัน ในบุญกระถิน วัดเกาะเลิ่งตำบลบางปะหันพระนครศรีอยุธยานะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากเลยนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ กับ ทาน ที่ให้มานะครับ เป็น เพื่อนนะครับ เป็นญาติธรรมของเจเอ Channel ครับทำบุญกระถินนะครับ ต้นนี้นะครับ 10,000 บาทโอนมาวันนี้นะครับ และผมก็ไปถอนที่ธนาคารมานะครับ เพราะว่า ถ้าไปกดเนี่ยจะได้แบงค์พันนะครับ แบงค์พัน10 ใบก็ 10,000 แล้ว นี่ผมก็เลยไปถอนเอาแล้วก็ขอ แจ้งกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าขอเป็นแบงค์ร้อยนะครับ จึงได้มา สวยงามแบบนี้ และมี 1 แบงค์เท่านั้นที่เป็น ในหลวงของเรารัชกาลที่ 9 นะครับ ไปดูหมายเลขกันครับ เลขสวยไหมครับ 098 ครับผม และซื้อไม้มาทั้งหมดนะครับ 2 มัด มัดละ 50 จะเป็น 100 พอดีนะครับ แบงค์ร้อย100 ใบ 10,000 บาทก็จะ ได้พอดีแต่ว่าไม่ครบนะครับ เลยต้องมาเสียบนะครับ ไม้นี้ 2 ใบนะครับท่านผู้ชม ไม้นี้ 2 ใบครับ โอเค สมบูรณ์แล้วนะครับ ท่านใดอยากจะร่วมบุญนะครับกฐินที่วัดเกาะเลิ่งพระนครศรีอยุธยาด้วยกันนะครับ วันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับผมพศ 2564 นี้นะ ไปเจอกันที่วัดเกาะเลิ่งได้นะครับ ไปต่อยอดที่นั่นนะครับ หรือจะมาทำกับจ๊ะเอก็สะดวกกระทักมานะครับผม ครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ